Hi guys, welcome to English class with Kru Jah. Hello everyone. This E P I will teach you about determiners. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับครูจ๋าใน อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ อี พี นี้ครูจ๋าก็จะมาสอนนักเรียนเรื่อง determiners ค่ะ determiner ก็คือคำบ่งชี้คำนาม เมื่อเราต้องการจะชี้เฉพาะคำนามนั้นๆ และ determiner นั้นก็จะต้องตามหลังด้วยคำนามเสมอ คำในกลุ่ม determiner ก็จะประกอบไปด้วย article a and the ใน อี พี ที่ สี่ ที่ครูจ๋าได้สอนไว้ แล้วก็ adjective ค่ะ เช่น this that my his some any many และก็คำอื่นๆค่ะ สำหรับ อี พี นี้ครูจ๋าก็จะมาสอน determiner ที่เราใช้บ่อยๆ และมักจะใช้กันผิด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ คำว่า much กับ many much กับ many มีความหมายเดียวกันก็คือมากค่ะ แต่ much กับ many นั้นใช้แตกต่างกันนะคะ มาดูคำว่า much ค่ะ much เราใช้กับ uncountable noun หรือคำนามนับไม่ได้ ครูจ๋ายกตัวอย่างให้สองประโยคค่ะ I don't have much rice. I don't have much rice. ฉันไม่มีข้าวมากนัก ประโยคที่สอง I don't have much money for a new car. I don't have much money for a new car. ฉันไม่มีเงินมากสำหรับที่จะซื้อรถคันใหม่ ต่อไปไปดูการใช้ many ค่ะ ต่อไปคำว่า many ค่ะ many เราใช้กับ countable noun หรือคำนามนับได้ แต่คำนามนับได้นั้นจะต้องเป็นคำนามพหูพจน์นะคะ ยกตัวอย่างค่ะ I didn't buy many lipsticks. I didn't buy many lipstick. ฉันไม่ได้ซื้อลิปสติกหลายแท่ง คำนามที่ใช้ตามหลัง many ก็คือคำว่า lipstick ค่ะ lipstick เติม s ก็คือมีลิปสติกหลายแท่ง ต่อไป Students don't like reading many books. Students don't like reading many books. คำว่า student เป็นคำนาม ก็คือนักเรียนหลายคนไม่ชอบอ่านหนังสือหลายเล่มนั่นเองค่ะ ไปดูข้อที่สองกันค่ะ ต่อไปข้อที่สองคำว่า few กับ little few กับ little มีความหมายเหมือนกันก็คือ น้อยค่ะ มาดูวิธีการใช้ค่ะ คำว่า few ใช้กับ countable noun หรือคำนามนับได้เท่านั้น โดยคำนามที่ตามหลังจะต้องเป็นคำนามพหูพจน์เสมอ ยกตัวอย่างค่ะ Few women don't like shopping.
Few women don't like shopping คำว่า women เป็นคำนามพหูพจน์ ซึ่งไม่ชี้เฉพาะเจาะจง มีความหมายว่า ผู้หญิงน้อยนักที่ไม่ชอบการช้อปปิ้งค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ There are few buses on this road. There are few buses on this road. มีรถเมล์น้อยคันบนถนนสายนี้ ต่อไปคำว่า little little เราใช้กับ uncountable noun หรือคำนามนับไม่ได้ คำนามที่ตามหลังก็ต้องเป็นคำนามเอกพจน์เสมอค่ะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ The farmer has little water in the summer. The farmer has little water in the summer. ชาวนามีน้ำเหลืออยู่น้อยนิดในฤดูร้อน คำว่า water เป็น uncountable noun หรือคำนามนับไม่ได้ค่ะ มาดูข้อที่สามค่ะ คำว่า a few a little a few a little ใช้ต่างจาก few กับ little นะคะ คำว่า few กับ little นั้นมีความหมายว่าน้อยมาก จนแทบจะไม่มีเหลือ ถ้าจะสื่อว่ายังพอมีเหลืออยู่บ้าง เราจะใช้ a few และ a little มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ I have few pencils. ฉันมีดินสออยู่นิดเดียว I have few pencils. ฉันมีดินสออยู่นิดเดียว ก็คือคำว่า few นั้นก็คือจะบอกว่าฉันมีดินสออยู่นิดเดียว ก็คือแทบจะไม่เหลืออยู่เลยค่ะ ต่อไป a few ค่ะ I have a few pencils. I have a few pencils. ฉันมีดินสออยู่บ้าง สองสามแท่ง ก็คือยังพอมีเหลืออยู่บ้างนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่าง little นะคะ I have little rice. I have little rice. ฉันมีข้าวอยู่น้อยมาก ก็คือแทบจะไม่มีข้าวอยู่เลย ต่อไป a little ค่ะ I have a little rice. I have a little rice. ฉันมีข้าวอยู่นิดหน่อย ฉันมีข้าวอยู่นิดหน่อย ก็คือก็ยังพอมีข้าวเหลืออยู่บ้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สี่ก็คือคำว่า some กับ any some กับ any มีความหมายเหมือนกันค่ะ ก็คือ บ้าง ใช้กับคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์ และคำนามนับไม่ได้ที่เป็นเอกพจน์ค่ะ some ใช้ในประโยคบอกเล่า เช่น I want some juice. I want some juice. คำว่า juice เป็นคำนามเอกพจน์ที่นับไม่ได้นะคะ มีความหมายว่า ฉันต้องการน้ำผลไม้ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ Some students don't like mathematics. Some students don't like mathematics. นักเรียนบางคนไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ คำว่านักเรียน เป็นคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์ ก็คือมีจำนวนหลายคน แต่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ คำว่า some บางครั้งเราสามารถใช้ในประโยคคำถามได้นะคะ เช่น Did he give you some tea? Did he give you some tea? เขาเอาน้ำชาให้คุณแล้วบ้างหรือยัง Is there some orange juice in the fridge? Is there some orange juice in the fridge? มีน้ำส้มอยู่ในตู้เย็นบ้างไหม จะสังเกตได้ว่าในประโยคคำถามคำว่า some จะใช้กับคำนามนับไม่ได้ค่ะ ต่อไปคำว่า any ค่ะ any ใช้ในประโยคคำถามและก็ประโยคปฏิเสธ มาดูตัวอย่างประโยคคำถามค่ะ Do you have any questions? Do you have any questions? คุณมีคำถามบ้างไหม Would you like any coffee? Would you like any coffee? คุณต้องการกาแฟบ้างไหม มาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธค่ะ I don't have any questions. I don't have any questions. ฉันไม่มีคำถามใดๆ I don't want any coffee. I don't want any coffee. ฉันไม่ต้องการกาแฟค่ะ คำว่า any ยังสามารถใช้ในประโยคบอกเล่าได้เหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ You can dance any step you want. You can dance any step you want. คุณจะเต้นท่าไหนก็ได้ที่คุณต้องการค่ะ คำว่า some กับ any ยังสามารถนำไปผสมกับคำอื่นให้เป็น pronoun และก็เป็น adverb ได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่าง some ที่เป็น pronoun ค่ะ someone somebody something someone กับ somebody มีความหมายว่า บางคน ใครบางคน ส่วน something มีความหมายว่า บางสิ่งหรือบางอย่างค่ะ any ที่เป็น pronoun เช่น anyone anybody anything anyone กับ anybody มีความหมายคล้ายๆกันก็คือใครก็ได้ ใครคนใดคนหนึ่ง ส่วน anything ก็คือสิ่งใดอะไรก็ตามค่ะ some และ any ที่เป็น adverb เช่น somewhere sometimes sometime anywhere somewhere กับ anywhere มีความหมายเหมือนกันก็คือ บางที่บางแห่งค่ะ และ sometimes ก็คือบางครั้งบางคราว ส่วน sometime คือบางเวลาหรือบางครั้งบางคราวเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการใช้ determiners ใน อี พี ที่ ห้า So I hope you will enjoy this episode and see you again next episode. Goodbye.